สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ เพื่อนเพ กาแฟคาเฟ่ จริงๆแล้วเจ๊ก็ปรับปรุงใหม่นะเดิมเป็นร้านอยู่มุมนี้นะครับเป็นร้านอาหาร ผมดูสไตล์ของเจ๊นะเจ๊ก็ปรับปรุงเป็นร้านอาหาร concept กลางวันด้วย นะฮะร้านนี้ดู3 concept แล้วก็ กาแฟก็จะอยู่มุมนี้ นะฮะ ส่วนมุมนู้นที่เราเห็นไกลๆนะครับก๋วยเตี๋ยวอ้อยขาเห็นไหม แต่ถ้าเรามองแล้วใน background นะถือว่า จัดได้ลงตัวเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นรีสอร์ทเนาะ เป็นรีสอร์ท ป้ายถนนท่าพระ มีต้นไม้ล้อม นะฮะ มุมนี้ก็ป้ายก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นี่ออฟฟิศนะฮะมุมนี้ออฟฟิศติดต่อที่พัก อ่ะเดี๋ยวเราเพื่อนๆดู background นะเวลาจัด สวนร้านอาหารเนี่ย ต้นไม้จะเด่นเลยนะฮะถนนที่จอดรถต้องมาก่อน body ของร้านก็แล้วแต่ concept เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเรื่องภูมิทัศน์ต้นไม้ นะครับการโชว์ภูมิทัศน์ ให้สวยงาม นี่เจ๊ก็วางหินยักษ์อ่ะเป็นแนวเลยเพื่อนๆก็ถมหินขึ้นมา นี่เห็นไหม หินยักษ์ เจ๊ก็ concept ก็ ไม่ธรรมดา นี่กลางคืนถ้าเปิดไฟเนี่ยโอ้ห้อยไฟหมดเลยในของเจ๊ก็ เดี๋ยวเราไปชม concept ของร้านกาแฟดีกว่านะฮะ เปิดเร็วๆนี้ฮะเพื่อนเพคาเฟ่ ยังไม่เปิดไม่นั้นเราจะอุดหนุนเจ๊สักแก้วเลยเนี่ยเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วอันนี้ก็เป็นไม้ล้อมนะ body ตัวคานเหล็กอย่างดีเลยเพื่อนๆเนี่ย นี่รีสอร์ทของเขาก็อยู่รอบรอบเลย ต้นอะไรบ้างเพื่อนๆเนี่ยอ่ะสวยงาม อ่ะโอ้นี่ชิงช้านี่เพื่อนๆดูดิ โอ้ ชิงช้าเนี่ย นี่ concept body ไม้ก็สวยงามเนี่ยอยู่ใต้ต้น นะนั่งกินกาแฟ ตอนเย็นๆตอนนี้ยังร้อนอยู่แต่นี้ยังไม่เปิดนะฮะ นี่ โต๊ะนั่งไม้ ชิงช้าโอ้โหเฉพาะ คานเสาชิงช้าเพื่อนๆไม่ต้องพูดถึงอ่ะ นะ โอ้โห อลังการอลังการ อ่ะนี่เขาซุ้มเดี๋ยวเขาวางโต๊ะ นี่แกะน้อยแกะน้อย2ตัว นี่ก็เก้าอี้ แกนไม้สวยงาม ยังไม่เปิดนะเพื่อนๆเพื่อนเพของ กาแฟ นี่มันเป็น จุด concept เห็นไหมเพื่อนๆขึ้นระเบียงไปอย่างนี้เลย เดินวนขึ้นไปปุ๊บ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 ก็นั่งชมบรรยากาศ รีสอร์ท อ่ะ เดี๋ยวเราส่องดูในร้านเจ๊อุปกรณ์ยังไม่เสร็จนะเพื่อนๆนี่ อุปกรณ์เจ๊ก็วาง concept ไว้เคาน์เตอร์ ชุดรับแขกระบบไฟนะเพื่อนๆโลโก้ของร้าน โอเค สวยงามสวยงาม นี่โลโก้เพื่อนๆสวยนะ นี่ ข้างในเจ๊กไง สวยงามสวยงามนี่ นะฮะ สวยงามสวยงาม ไม่รู้เปิดวันไหน นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะเพื่อนๆ concept ก็เยอะร้านนี้ร้านโต๊ะแก่ก็ นี่ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบึงบัว ช่วงนี้ก็รอมาพักกินข้าว ชมบรรยากาศนี่ก็เป็นมุมรีสอร์ทนะครับเพื่อนๆนี่ลูกค้ามานั่งบรรยากาศ โอ้ลมมาแล้วเพื่อนๆลมมาแล้ว โอ้ ลมมาแล้ว นี่สวยงามสวยงาม มีปลานะเจ๊ก็บอกเลี้ยงปลาสวาย ปลานิลนะฮะอยู่ในบ่อเนี่ย ชอบบรรยากาศ เอามุมข้างบ้างมุมข้าง มุมข้างอ๋อมุมข้างก็จะมี อีกห้องหนึ่งนะครับอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งโอเค อีกห้องหนึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็น วางโต๊ะแล้วแบบ จัด สไตล์ของร้านให้สวยงาม ตามความชอบของเจ้าของ โอเค น่าจะใกล้เปิดเร็วๆนี้เพื่อนๆนะฮะ น่าจะใกล้เปิดเลยจานเอก็นั่งผ่อนคลาย ยินดีต้อนรับ เด็กน้อย อันนี้เรารีวิวด้านหน้า ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา รีวิว ที่พักก็รีวิวไปทั่วทิศเที่ยวทั่วไทยนะครับป๋าจอร์จอินดี้ ก็ภาพสวยๆก็ฝากเพื่อนๆมา ติดตามชมเนาะไม่ได้มาเที่ยวอย่างน้อยก็เป็นไอเดีย หรือเป็น concept ต้นไม้ธรรมชาติอาหาร สิ่งสวยๆนะครับไอเดียอะไรประมาณนี้ป๋าจอร์จจะชอบ ทำ content พวกนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมขอบคุณครับป้า ขอบคุณครับ